ในส่วนของชื่อของน้องเป็ดเนี่ยนะ อันนี้คือแบบผมคิดตั้งมาอย่างดีแล้วเนี่ยโอ้แล้วมากระดิกหางแบบดุกดิกดุกดิก <laughs> มันรู้สึกผิดบ้างไหมเนี่ยเออวันนี้ไม่ได้ของมีค่าอะไรสักอย่างเลยอะจริงเหรอจะชวนกูร้องเพลงปะเนี่ย <laughs> เป็นไทยสู่ด้านบนเราไปตรวจความพูดไม่รู้เรื่องก็ขยันพูดซะด้วยนี้เอานะผมสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะผมนะวันนี้เรากลับมาเกม Coral Island อีกครั้งหนึ่งนะผมใน part ที่ ยี่สิบเก้า กันแล้วนะผมนะฮะอ่าไหนดูซิวันนี้มีใครส่งจดหมายไหมครับเนี่ยเออเฮ้ฤดูใบไม้ร่วงเนี่ยที่เกาะคอรัลเป็นยังไงบ้างเหรอเออเพื่อนฉันน่ะอยากได้เห็ดแต่ดำอ่ะแล้วก็ยอมจ่ายเต็มที่เลยนะแถวทะเลสาบมันน่าจะมีเยอะเลยอ่ะถ้าเจอฝากเก็บให้ฉันด้วยนะสักอันนึงอ่ะจากเบนนะฮะนี้โอ้โหจัดไปเพื่อนรอบแล้วเราเจอกันพึบพับเลยแล้วก็ขายกินไปแล้วด้วย <laughs> ทำไมไม่บอกให้เร็วกว่านี้วะ โอ้โห มันฉุนเหลือเกินเนี่ยแม่งเอ้ย อีรอบแล้วเราเจอต้องกี่อันก็ไม่รู้ว่ะเออ เราเจอเยอะมากเลยนะรอบแล้ว แล้วแม่งก็ขายกินไปหมดแล้ว เออ ใน part นี้นะผมผมมีแผนการที่แบบว่าจริงจังและแผนการใหญ่นะฮะนี้ก็คือ เออจะต้องบริจาคของบูชาให้ได้แบบเยอะๆแล้วเนี่ย <laughs> ไม่งั้น quest แม่งไม่ดงไม่เดินเลยอันนี้อะเดี๋ยวอ้าว แล้วมันเดินซ้อนกันนะมันรีดนมไม่ได้เนี่ย <laughs> จากรอบแล้วนะผมนะเราได้ทำการเอ่อซื้อเล้าไก่มาเพิ่มอีกอันนึงแล้วเล้าไก่ก็มาวันนี้ เราจะไม่ได้เลี้ยงไก่นะฮะเราจะเลี้ยงเป็ดนะฮะนี้เออซึ่งผมบอกว่าคุณผู้ชมตั้งชื่อมาให้ใช่ไหมเออซึ่งไม่มีใครเล่นกับเรารอบเนี้ย <laughs> เอาไม่เป็นไรรอบนี้เดี๋ยวเราคิดเองตั้งเองนะฮะนี้ไม่เป็นไรนะฮะชิวๆชิวๆแล้วติดเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย <laughs> เฮ้ยมันติดมันติดเดินไม่ออก <laughs> เฮ้ยถามจริงอะเดินไม่ออกเหรอ โอ้โหดีออกได้เกือบแล้วโอ้โหนึกว่าบั๊กแล้วเมื่อกี้แต่บั๊กไปแล้วแหละแต่ดีว่าหาทางออกได้อันนี้โอ้โหเกือบไปแล้วโอ้ตกใจหมดเลยเอ้าแล้วพืชผลผมเพิ่งเห็นนะฮะพืชผลวันนี้เราโตเยอะเลยนะเนี่ยเฮ้ยวันนี้ถือว่าได้ของขายมาเยอะนะครับเนี่ยแล้วนั่นคืออะไรเรซินเหรอใช่เรซินไหมเออเอาว่าในส่วนของต้นไม้ที่เราปลูกนี่ก็เริ่มเห็นผลแล้วนะเนี่ยเริ่มโตแล้วเริ่มโตแล้วเนี่ยในจังหวะที่มันโตเนี่ยเราค่อยเอาเอ่อเครื่องเจาะยางไม้มาแปะตรงต้นไม้นะผมนะเพื่อเราจะได้เออเขาเรียกไงนะเก็บวัตถุดิบของมันนะฮะนี้เออนะฮะสุดยอดไปเลยว่ะเอาว่ะแผนการที่เราวางไว้เริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วว่ะนี้นะฮะ <laughs> เป็นรูปเป็นร่าง <laughs> แผนการอย่างนั้นเหรอเออจากรอบแล้วนะผมนะไออันนี้ที่ผมปลูกไว้อะผมจำได้ว่ามันมีต้นอันนึงที่เรายังไม่ได้ปลูกใช่ไหมนะฮะมีพี่ที่ผมรู้จักเขาแนะนำมาให้ปลูกเลยนะเพราะว่ามันเป็นเอ่อต้นแบบที่ผมบอกนั่นแหละก็คือมันสามารถเอ่อเติบโตได้เรื่อยๆนะครับนะไม่มีวันเฉาตายนะครับอ่าถ้างั้นเดี๋ยวเราปลูกเลยละกันนะฮะอันนี้ซึ่งมันใช้เอ่อพื้นที่ในการลงดินแค่ช่องเดียวว่ะอันนี้นะฮะ เออซึ่งใช้แค่ช่องเดียว เอ้ามันไม่ต้องขุดก็ได้เหรอ อ๋อมันไม่ต้องขุดก็ได้ฮะวางได้เลยว่ะอ่ะประมาณนี้น่าจะได้มั้งอ่ะวางไว้ประมาณตรงนี้แล้วกันอ่ะไม่แน่ใจว่ามันอันนี้หรือเปล่าเฮ้ยแต่ออกมาน่ารักเลยเนี่ย <laughs> เออต้นมันออกมาน่ารักเลยเนี่ยแล้วคือไม่ต้องรดน้ำอะไรให้มันด้วยนะเออนะฮะมันมันน่าจะโตเองนะตามธรรมชาติตามยถากรรมมันนะฮะนี้อ่ะหุยไม่ได้ฟักทองด้วยว่า สุดยอดเราได้ข้าวด้วยเดี๋ยวก่อนนะข้าวนี่ถ้าผมจำไม่ผิดนี่เอาไปทำเป็นสาเกได้นะฮะนี้เอาเรื่องแล้วถังหมักรอบนี้เรามีอย่างเยอะฮะเอาแล้วว่าผลผลิตในการทำสาเกเราเริ่มมาแล้วอ้อทำน้ำฟักทองได้ด้วยฮะอันนี้จัดไปน้ำฟักทองผมจำราคาไม่ได้แล้วว่าไหนมันดีกว่ากันนะอ่ะแล้วก็อันนี้ทำสาเกเชิบเชิบเชิบสวัสดีครับแจ็คเรามาซื้อน้องเป็ดครับอันนี้น้องเป็ดราคาตัวละพันนะอันเนี้ยเก็บเกี่ยวได้ทุกๆสองวันนะครับแล้วก็ให้ไข่เป็ดมาเนาะเออเราซื้อไปสี่ตัวเลยละกันนะฮะเพราะว่าเดี๋ยวเราอัปเกรดคอกเล้าไก่เป็นขั้นสองปุ๊บเดี๋ยวเราค่อยเออเลี้ยงนกกระทาแล้วกันเนาะน้องเป็ดสี่ตัวนะฮะนี่วางที่เรานี้เลยนะฮะอ่ะซึ่งในส่วนของชื่อของน้องเป็ดเนี่ยนะอันนี้คือแบบผมคิดมาแล้วผมคิดตั้งมาอย่างดีแล้วเนี่ยเป็ดเนี่ยภาษาอังกฤษจะชื่อ duck ใช่ไหมซึ่ง duck เนี่ยมันเป็นตัว D ใช่ไหมถ้าเป็นภาษาไทยมันก็น่าจะเป็นประมาณดอเด็กป่ะเออเพราะฉะนั้นแล้วตัวแรกที่เราจะตั้งชื่อมาก็คือด็อกแดก <laughs> ตัวแรกชื่อด็อกแดกไปนะฮะนี่ชื่อชื่อด็อกแดก <laughs> ตัวที่สองนั้นเราชื่อว่าดุก ดิก <laughs> เป็นไงโอ้โหการได้แบบว่าให้ผมตั้งชื่ออะบอกเลยว่าแบบไม่ไม่ผิดหวังอะแต่อาจจะสิ้นหวังแทนอันเนี้ย <laughs> ตัวที่สามชื่ออะไรฮะคุณผู้ชมฮะให้ให้คิดให้คิดให้เดาให้เดา เด้งดึงฮะนี่ <laughs> ได้อยู่ไหมตัวที่สี่ตัวสุดท้ายแล้วอะคุณผู้ชมอยากเดาไหมฮะอยากเดาไหมฮะอ่าอยากเดาใช่ไหมอยากเดาใช่ไหมแต่ไม่ให้เดาครับอันเนี้ยตัวสุดท้ายชื่อดึงดัง <laughs> อาจัดไปครอบครัวตระกูลดอเด็กนะครับผมนะอันนี้นะใครสนใจอยากจะเอาไปตั้งชื่อลูกชื่อหลานก็เอ่อเอาไปตั้งได้นะฮะอันนี้อันนี้ผมสนับสนุนนะครับแต่ไม่แนะนำอันเนี้ย <laughs> เดี๋ยวเรากลับไปหาน้องเป็ดก่อนนะฮะเออจะว่าไปวันนี้เดี๋ยวเราจะต้องสร้างเอ่อพื้นที่ให้น้องเป็ดด้วยนี่หว่านะฮะขยายพื้นทงพื้นที่นะครับอันนี้นะเพราะฉะนั้นแล้วเดี๋ยวผมว่าเป็นฤกษ์งามยามดีแล้วที่เราจะได้ตกแต่งฟาร์มเราเพิ่มนะฮะนี้เอ่อพื้นที่เล้าไก่กับพื้นที่คอกสัตว์อะไรพวกนี้เนี่ยผมว่าผมจะเริ่มปรับแต่งขยายขึ้นแล้วเออนะฮะเออตอนแรกอ่ะผมไม่ได้ตั้งใจจะวางไว้ตรงนี้นะครับอย่างที่บอกไปใน part ที่แล้วเนาะเออผมตั้งใจอยากจะเอาให้มันแบบ เอออยู่ติดกันนะกับเล้าไก่ตรงนี้นะครับนะพอคิดได้อย่างนั้นปุ๊บก็เริ่มทำการเอ่อ renovate เลยแล้วกันนะฮะนี้นะซึ่งเอ่อในพื้นที่ตรงเนี้ยผมจะไม่ทำเป็นถนนทางเดินลงมาแล้วอ่ะอาจจะอธิบายงงนิดนึงนะครับอันนี้นะแต่ว่าเออเดี๋ยวเราค่อยมาดูผลงานกันแล้วกันนะครับอันนี้นะแล้วก็ในส่วนของตรงนี้นะผมนะผมจะทำการเออเขาเรียกไงขยายเพิ่มนะฮะเออขยายเพิ่มเออซึ่งให้มันมีช่องเหลื่อมประมาณสักตรงนี้ละกันมันจะได้ดูสวยขึ้นมาหน่อยนะฮะมันจะได้ดูแบบมีอะไรนะฮะนี้เออนะฮะอันนี้ผมก็คุยไปก่อนอันนี้ผม <laughs> ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันจะเป็นตามที่แบบว่าผมคิดไว้หรือเปล่านะอันนี้นะฮะแล้วก็ตรงนี้เราจะทำเออเราจะทำเชื่อมกันเลยเราจะไม่เอามาแปะตรงนี้แล้วนี่ไงมันจะดูโล่งกว้างขวางขึ้นไหมอันเนี้ยเออนะฮะอ่าที่ทำมาอย่างนี้เนี่ยผมจะต้องรื้อออกนะฮะในส่วนของคอกน้องวัวเนี่ยอาจจะยังไม่ขยายอาจจะยังไม่ปรับเพิ่มนะฮะเออเพราะว่าน่าจะยังไม่มีส่วนจำเป็นมากขนาดนั้นตรงนี้ก็ท้อออกนะฮะเพราะว่าเราจะทำเป็นประตูนั่นเองอ่ะจัดวางไว้ประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะฮะเออจะว่าไปยังไม่ได้ให้อาหารน้องเป็ดนี่หว่านะฮะเดี๋ยวเราเอาฟางมาให้ก่อนนี่อุ้ยน้องเป็ดกาบกาบอุ้ยมีตัวขาวตัวนึงว่ะน้องตัวสีขาวชื่ออะไรอ่ะเด้งดึงเหรอ ดึงดังดุกดิกเด้งดึง <laughs> โอเคโอ้โหแม่งชื่อเป็ดนี่แม่งโคตรเท่เลยว่ะใครคิดวะเนี่ยตอนนี้ก็เวลาตอนกลางคืนแล้วนะผมนะไม่ได้ทำอะไรอีกแล้ว <laughs> พลังงานเหลืออะแต่ว่าเรายังไม่จบภารกิจแค่นี้นะผมนะเพราะว่าเดี๋ยวผมจะไปไปจับแมลงนะฮะผมจะไปเดินตามหาแมลงไอ้แมลงกระท้อนอะไรนั่นนะฮะเนี้ยไม่รู้ว่าเจอหรือเปล่าแล้วก็ในระหว่างนี้ก็เดินหาเห็ดแต่ดำให้เบนด้วยนะครับวันนี้เผื่อเจอโอ้ยเจอแต่เการัดเจอหัวหอมเออใช่คุณผู้ชมฮะผมกำลังเอ่อมีเอ่อไอเดียนะผมคอนเทนต์นะจริงๆก็เคยบอกใน part จบของ Coral Island สักสัก part นี่แหละจำไม่ได้ <laughs> ที่ผมบอกว่าจะมาไลฟ์เกม Coral Island นะครับวันนี้นะเออซึ่งผมคิดว่าผมจะเริ่มมาไลฟ์ในช่วงตอนที่ขึ้นฤดูใหม่นะครับนะก็คือผมจะมาเริ่มไลฟ์ตอนช่วงเริ่มต้นฤดูหนาวคุณผู้ชมคิดว่าไงฮะอันนี้นะฮะผมเล่นอยู่คุณผู้ชมจะได้มาแนะนำได้นะครับอันนี้นะเออนะแถมเราจะได้เล่นไปพร้อมกันด้วยเนาะอันนี้นะผมเชื่อว่าน่าจะมีคุณผู้ชมที่แบบว่าเล่นเกมนี้เยอะหรือดูเกมนี้มาแบบเยอะนะครับนะน่าจะมีแบบความรู้ที่แบบเยอะกว่าผมอะเออนะฮะซึ่งเอาจริงๆเกมนี้อย่างที่ผมบอกไปผมไปช้ามากนะครับวันนี้นะยูริเอานี้ไหมเฮ้ยยูริเพิ่งไปโอ้โหช่วงนี้เราใจดีมากเลยนะบอกตรงเราให้ของขวัญละกันโอ้เธอใจดีมากเลยขอบคุณนะใจบุญสุนทานกูช่วยบอกเลย แม่เล่นมาจนถึงฤดูใบไม้ร่วงแล้วฤดูที่สามแล้วเราเพิ่งจะปลดล็อก achievement ให้ของขวัญชาวเมืองแค่ยี่สิบห้าคนเองอย่างนั้นเหรือนี่โอ้โหช้าชิหาย <laughs> เฮ้ยบากุเราให้เราให้ <laughs> โอ้ขอบคุณนะเออที่คิดถึงกันน่ะโอ้นี่กูใจดีจัดเลยช่วงเนี้ย <laughs> เฮ้ยนี่ป่ะนี่ป่ะนี่ป่ะ เฮ้ยมันอันนี้อันนี้ดีจัดเลยอะ โอ้โห โอ้ยมันบินไปแล้วอ่ะ <laughs> โอ้โห ไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่าผมว่าต้องพุ่งไปจับแน่เลยว่ะแต่ว่ามันก็แอบมีความเสี่ยงอยู่นะแต่ว่าถ้าเดินย่องไปจับอะคือแบบไม่ทันแน่ๆอันเนี้ยเพราะว่าเออเขาเรียกไงนะเหมือนแบบเรายังย่องไม่เบาพอนี้ เฮ้ยนี่นี่นี่ ไป ไปไป <laughs> ใช่เหรอวะโอ้หาไม่เจอแล้ว แล้วเห็ดแต่ดำก็หาไม่เจอเลย <laughs> พอแม่ง quest มาปุ๊บให้หาเห็ดแต่ดำมาหาไม่เจอเลยโอ้อีรอบแล้วนี่คือแบบเจอได้เจอดีมากเลยอะแต่รอบนี้นี่คือแบบไปแล้วหมดแล้วหมดโควต้าแล้วโอ้แล้วตอนนี้ผมใช้พลังงานไม่หมดด้วย <laughs> วันนี้เป็นวันเกิดแลนดี้ด้วยนะผมนะนี้ โอ้แล้ววันนี้ของในไร่เราโตอีกแล้วสุดยอดโอ้โหมันโตเป็นต้นแล้วเหรอ <laughs> ทำไมโต ทำไมโตเร็วจังถ้าเกิดว่าเราจะย้ายข้อไก่อันนี้มันผมไม่มั่นใจว่าย้ายได้หรือเปล่าอ่ะเนี้ยเออชักไม่แน่ใจแล้วเออซึ่งถ้ามันย้ายไม่ได้เนี่ยมันจะต้องย้ายหลายครั้งเลยนะครับอันนี้นะซึ่งน่าจะลำบากนิดนึงนะฮะ อุ้ยสาเกผลิตนานมากผลิตนานกว่าน้ำฟักทองอีกนะอันเนี้ยโอ้ยมาเป็นต้นแล้วมาเป็นต้นแล้วเยี่ยมไปเลยอุ้ยเออพอมาเห็นแบบมันมันเริ่มแบบเป็นต้นเป็นอะไรอย่างนี้แล้วคือแบบมันรู้สึก happy ว่ะ <laughs> มันรู้สึกแบบเหมือนแบบเป็นสวนน้อยๆของเราอันนี้เออไม่ไม่สนใจแล้วผมไม่แข่งกับใครแล้วแม่ง <laughs> มันจะเอาอะไรไปแข่งได้วะอันนี้นะเออผมเดินเกมช้าขนาดนี้อ่ะก็คือไม่รู้อ่ะผมก็คือแบบเล่นอย่างนี้แหละเออไม่สนใจเละเออใครจะไปเร็วขนาดไหนก็ช่างใครจะจบเกมเร็วตั้งแต่เดือนแรกไม่สนใจแล้วอันนี้เราจะไปช้าๆเนิบๆของเรานี่แหละฮะนี้ชิวๆชิวๆอ่ะเดี๋ยวผมไปดูที่ร้านดินดาก่อนแล้วกันนะครับวันนี้นะเออไปดูว่ามันย้ายได้ไหมถ้าเกิดว่ามันย้ายไม่ได้นี่สวยมากเลยนะเนี่ยย้ายไปไหนนี่ไงย้ายไม่ได้จริงด้วยเพราะว่าเนี่ยคุณผู้ชมเห็นปะมันบังไว้อะเล้าเก่ามันบังไว้อะฮะเนี่ยเราไม่สามารถย้ายได้อ่ะเดี๋ยวเราวางไว้ตรงนี้ก่อนแล้วกันนะฮะเดี๋ยวเราค่อยมาจัดเรียงย้ายทีหลังนะฮะนี้อ่ะอ่ะพี่แน่ใจไหม <laughs> เอาจริงๆพี่ไม่แน่ใจเลยอันนี้แต่ต้องวางแล้วล่ะอ่ะผมจำได้ว่ามันต้องมีอะไรสักอย่างที่ใช้เรซินในการสร้างอ่ะอ่ะยุ้งฉางนะผมนะยุ้งฉางใช้เรซินสองแล้วก็ก้อนหินสามร้อยขยะแปรรูปสองนะครับโอเคถ้างั้นเดี๋ยวเราสร้างอันนี้ด้วยแล้วกันนะฮะไม่รู้เหมือนกันว่ามันทำอะไรได้นะแต่น่าจะเป็นเอ่อพื้นที่ในการเก็บฟางป่ะเออน่าจะเป็นเก็บฟางข้าวนะครับเดาเดาถ้าให้เดาดูนะแม่งเอ้ยแปลงแม่งโคตรมั่วเลยอ่ะแต่ผมเชื่อแหละว่าถ้าเกิดว่าเราเล่นไปเรื่อยๆอ่ะเดี๋ยวยังไงเราก็ต้องถ้าเราอยากจะจัดแต่งให้มันแบบดูดียังไงก็ต้องรื้อนู่นรื้อนี่ไปเรื่อยว่าเออใช่ไหมอันนี้ก็ถือว่าเป็นแบบส่วนหนึ่งเนาะ <laughs> เข้าข้างตัวเองมากตอนนี้แล้วตรงนี้เดี๋ยวผมรื้อด้วยดีกว่าวะเพราะว่าผมไม่ต้องการพื้นที่ทางเดินเพิ่มแล้วเพราะว่าตอนแรกผมวางแผนไว้ตรงนี้ว่าจะทำให้มันเป็นถนนไงเออแต่ตอนนี้ไม่ไม่ไม่แล้วไม่แล้วไม่ทำแล้วเฮ้ยแล้วเราเปิดพื้นที่นี่คือน้องน้องแกะนี่เดินมั่วมาถึงตรงนี้เลยเนี่ยโอ้โหไม่ได้แล้วเดี๋ยวเราจะต้องรีบจัดวางให้เร็วแล้วฮะเนี้ยไม่งั้นคือแบบเดินกันว่อนฟาร์มแน่นอนอ่ายุ้งฉางนะฮะตรงนี้เอาไปใส่ตรงไหนดีวะอ่ะผมเอามันมาวางไว้ตรงมุมนี้แล้วกันนะฮะเออไม่รู้เหมือนกันวางวางไว้ก่อนแล้วกันเนาะแม่มันดีจริงๆการยืดเวลาเป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย <laughs> เออตอนนี้ผมยืดเวลาเป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่นะฮะนี้รู้สึกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ มันยังเวลามันยังผ่านไปเร็วอยู่เลยนะครับนี้นะโอ้โหเบนที่บอกว่าให้หาเห็ดแต่ดำแล้วบอกว่าจะจ่ายให้แบบเต็มที่แบบไม่อั้นนี่คือสองร้อยเหรอเนี่ย <laughs> ก่อนนะไปหาแลนดี้ก่อนแลนดี้อยู่ไหนเนี่ยแลนดี้แลนดี้แลนดี้อยู่นี่แลนดี้อยู่ที่โรงเรียนโอเคจัดไปแลนดี้อยู่โรงเรียนนะเอาแล้วเข้าอีเวนต์อีกแล้วแล้วพอเหรอเนี่ย <laughs> โว้วอะไรตกใจอะไรอย่าย่องมาเงียบๆแบบนี้สิอุ๊บ <laughs> เออขอโทษนะไม่เป็นไรแค่ที่เนี่ยมันค่อนข้างเงียบมากเลยนะคิดว่าอะไรก็ทำให้ฉันตกใจได้นะอ่าขอโทษนะฉันนึกว่านายได้ยินเสียงฉันเดินมาที่นี่แล้วอ่ะตอนแรกฉันนึกว่าเธอคือแอนซะอีกอ่ะฉันควรต้องไปเอาผักสดๆที่ร้านของแซมนะแต่ฉันคิดว่าทำไมไม่หาเอาจากธรรมชาติเลยอ่ะใช่ไหมล่ะ <laughs> สายเด็ดผักกินเหรอเนี่ยมันอยู่ใกล้กว่าแล้วก็ยอมรับถือว่าพวกมันน่ะรสชาติก็เหมือนกันหมดแหละ โอเคแอนบางทีก็อาจจะแบบเขาเรียกไงนะแอบปวดหัวกับพอเหมือนกันนะเออนี่ให้ของขวัญแลนดี้อันนี้สำหรับมันคือฉันเหรอโอ้ดูยอดเยี่ยมไปเลยนะขอบคุณนะกำลังสอนอะไรกันอยู่อ่ะกำลังอะไรทำอะไรวาดรูปเหรอเดี๋ยวให้ของขวัญเด็กๆด้วยอ่ะเดี๋ยวให้ของขวัญเด็กๆด้วยให้โซอี้ด้วยโอ้หรูมากเลยขอบคุณมากนะพี่เกษตรกรพ่อบอกผมตลอดว่าควรกินของพวกนี้เพิ่มขึ้นนะขอบคุณนะฮะเว้ยจะว่าไปรอบแล้วผมมี quest ของนี้นี่หว่าลุกนะครับวันนี้นะที่เออน้องทาโก้หายนะครับวันนี้นะเออเดี๋ยวลองไปคุยกับลุกดูซิอ่ะนี่ไง เข้า quest ยัง โอ้ยเนี่ยเข้า quest แล้วนี่ไงลุกกำลังหาอยู่เลย ทาโก้ทาโก้มานี่สิไอ้หนูเออแล้วน้องหายไปจริงโชคไม่เข้าข้างฉันเลยอ่ะเขาออกจากบ้านมานานที่สุดแล้วนะเนี่ยตอนเนี้ยเออฉันว่ามันน่าจะกลับไปอยู่บนเขาจริงๆแล้วล่ะอย่าเพิ่งยอมแพ้สิฉันแน่ใจเลยว่าทาโก้แค่ลืมเวลาเผลอเล่นมากไปหน่อยอ่ะบางทีอาจจะเจอเพื่อนใหม่ก็ได้นะเออแต่เดี๋ยวมันก็กลับมาเร็วๆนี้แหละเออให้กำลังใจแล้วกันให้กำลังใจแล้วกันเออก็ใช่อยู่นะฉันว่าก็ดูมีเหตุผลดีอ่ะฉันไม่ควรยอมแพ้ขอบคุณนะ เออนี่ไงพี่ลมคิดแล้วถ้าได้ไปดูที่ชายหาดอาจจะดีก็ได้เฮ้ยจริงเหรอเฮ้ยทำไมทำไมพี่ลมถึงรู้วะ <laughs> อ่ะเดี๋ยวเราให้แคนเบอรี่นะลูกเออต้องเศร้าไม่ต้องเศร้า โอ้ยวอเตอร์เราให้ด้วยอันนี้เราให้เราให้ <laughs> ขนมสำหรับตอนเที่ยงเหรอโอ้ขอบคุณนะโอ้ไม่เป็นไรฮะจริงๆไอ้เรื่องการให้ของขวัญคนอื่นคนนู้นคนนี้เนี่ยจริงๆมันควรจะให้ตั้งนานแล้วเออนะฮะผมเพิ่งจะมันเริ่มให้ <laughs> เดี๋ยวเขาบอกให้ไปที่ชายหาดใช่ไหมอ่ะเดี๋ยวเราลองไปหาที่ชายหาดดูนะครับนี้นะฮะเฮ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเราขอพรก่อนนะฮะอันนี้ ดวงประจำวันนี้ก็คือโอเคแม่งเลย <laughs> อุ้ยนี่ไงน้องทาโก้อยู่นี่อะไรเนี่ยหายไปเป็นวันนี่คือเล่นกับปูอยู่เหรอ โอ้โหมันน่าตีจริงๆอยู่นี่เองไอ้หนูลุกเป็นห่วงแกแย่แล้วอ่ะอ๋อแล้วลุกก็ตามมาด้วยนะฮะอันนี้โอเคอย่างน้อยน้องก็ยังอยู่ดีเว้ยก็คือแค่เล่นกับปูเนี่ยนะทาโก้แกอยู่นี่เองอ่ะโอ้แล้วมากระดิกหางแบบดุกดิกดุกดิกเลย <laughs> มันรู้สึกผิดบ้างไหมเนี่ยทาโก้ไปไหนมาฮะฉันนึกว่าแกกลับขึ้นเขาไปแล้วซะอีกอ่ะฟุตฟิตฟุตฟิตโอ้ขอบคุณนะเกษตรกรที่ช่วยนะฉันว่าฉันรู้แล้วแหละว่าทำไมถึงมาเล่นที่นี่อ่ะมันเคยอยู่ที่โรงแรมประมาณพักหนึ่งเลยอ่ะสงสัยคิดถึงเพื่อนในทะเลละมั้ง <laughs> ไม่มีปัญหาอะไรแล้วอ่ะเดี๋ยวฉันพามันกลับไปอาบน้ำที่บ้านดีกว่านะอย่าลืมแวะมาที่ไร่องุ่นล่ะเข้าใจไหมมาคุยกันบ้าง โอเคได้เลย กลับบ้านกันเถอะไอ้หนูโอ้เห็นไหมเนี่ยคนเป็นเจ้าของคือเขาเป็นห่วงเขารักจริงๆนะเนี่ยเออนะฮะเนี่ยมันน่าเห็นใจเนี่ยน้องทาโก้จำไว้นะเอาแล้วเข้าอีเวนต์อีกแล้วอะไรวะเนี่ย <laughs> เอาพี่ลม เอาชะเอมเหรอเนี่ยนี่นี่ให้ทายเกิดอะไรขึ้นฮะคืออะไรวะนั่นดีชะเอมหมายถึงอะไรวะ <laughs> ทีม Coral Reef อ่ะได้เข้ารอบชิงชนะเลิศด้วยอ่ะรู้หรือเปล่าอ่ะอ่ารู้สึกดีชะมัดเลยอ่ะหุยจริงเลยคืออะไรไม่รู้ว่าเราไม่ได้ดูกีฬาเนี่ยการได้เข้าแข่งขันในโปเกียววอลเลย์บอลน่ะถือว่าเป็นความฝันของฉันมาตั้งแต่เด็กเลยนะและตอนเนี้ยฉันก็เหลือแค่อีกรอบเดียวเท่านั้นน่ะอ๋อเหรอเอ้ยอันนี้น่าเป็นกำลังใจให้นะทีม Coral Reef อ่ะไม่เคยได้เข้ารอบมาก่อนเลยนะแต่ก็นะตอนนั้นน่ะพวกเขายังไม่มีฉันยังไงล่ะเออแต่ชาเอมนี่ก็น่าจะเก่งจริงๆนะเรื่องกีฬากีฬาเนี่ยโอเคฉันก็ยอมรับแหละว่าฉันก็ประมาทอยู่บ้างนิดหน่อยอะแต่เพราะฉันรู้ว่ารอบเนี้ยเรามีตัวตึงในทีมอยู่ไงในที่สุดฉันก็เป็นนักกีฬาวอลเลย์บอลที่เก่งที่สุดแล้วอะเธอรู้หรือเปล่าคริสกรเออรู้อยู่แล้วว่าเธอจะต้องทำได้แน่เพราะเธอเป็นตัวโชคดีของทีมไงล่ะอ่าขอบคุณนะเพราะการที่จะเอาชนะได้เราต้องฝึกซ้อมฝึกซ้อมแล้วก็ฝึกซ้อมอะนะพูดถึงเรื่องวอลเลย์บอลพอดีว่าตอนเนี้ยฉันกำลังไปซ้อมตบลูกอยู่อะเธออยากจะมาเป็นคู่ซ้อมให้ฉันแม่จนกว่าทีมของฉันจะมาถึงอะอ๋อได้ดีแต่เราเล่นไม่เป็นนะเนี่ย <laughs> หมายถึงในชีวิตจริงอะเยี่ยมไปเลยงั้นเราก็มาเริ่มกันเถอะโอ้อ่าอ่าช่วยช่วยช่วยสนับสนุนชะเอมนะฮะนี้นะ อุ้ยโอ้โหสูงมาก โอ้ เออโอ้โหพี่ลมก็เอาเรื่องนะเนี่ยโอ้ย <laughs> เอาคว่ำเลยหน้าทิ่มเลยนี่อ่าฉันหวังว่าจะไม่มีใครเห็นฉันหน้าคว่ำเมื่อกี้นะเออพอดีว่าฉันมีชื่อเสียงที่จะต้องปกป้องซะด้วยสิโอเคแสดงว่าอันนี้เป็นความลับของเราสองคนนะเนี่ยเอาไม่ทันแล้วเนี่ย <laughs> ดูดู อุ้ยมากันเต็มเลยเอาเธอฉันต้องกลับไปซ้อมแล้วล่ะ โอ้ นี่คาเซตกรว่าไงเลยเธอมากับพวกเราแล้วก็นั่งดูพวกเราซ้อมก็ได้นะเผื่ออยากมาโอ้ได้เลย โอเคทีม Coral Reef ไปโชว์ให้พวกเขาดูกันดีกว่าว่าเราเก่งแค่ไหนอ่ะ โอ้ <laughs> เออจะเอ็มคือเขิมอย่างนี้ก็ดีว่ะนะฮะอ่ะแต่ผมจะไปขุดเหมืองแล้วนี้นะฮะเอาสกอตหวัดดีเพื่อนเออวันนี้ไม่ได้ของมีค่าอะไรสักอย่างเลยอ่ะจริงเหรอจะชวนกูร้องเพลงปะเนี่ย <laughs> เอาอันนี้ไหมเอาแคนเบอรี่ไหมสกอต นี่ให้โอ้เย่ของขวัญเหรอขอบคุณนะเดี๋ยวเราไปล่าตัวค้างคาวกันต่อนะนี้นะถ้าจำไม่ผิดเหมือนจะต้องล่ามาอีกสักสองตัวหรือเปล่าหรือตัวเดียวไม่แน่ใจนะฮะแล้วเดี๋ยวเราน่าจะไปส่ง quest ให้กับคุณเทพธิดาได้แล้วนะฮะนี้อ่าแล้ววันนี้ผมยืดเวลามาด้วยนะฮะนี้เอาให้สุดเลยปะล่ะเอาให้ถึงชั้นที่สี่สิบเลยปะล่ะอ่าไหวก็บ้าแล้วแม่งไม่ได้เอาอาวุธมา <laughs> แล้วแม่งจะไปตีมอนยังไงล่ะโอ้โหเอ้ยที่บอกว่าเดินเดินอยู่แล้วลืมว่าจะไปทำอะไรนี่คือแบบผมลืมจริงนะคุณผู้ชมผมไม่ได้พูดเล่นนะเนี่ย เอาเดี๋ยว อาวุธกูก็ กูจะด่ายังไงตัวเองดีเนี่ยอ่ะคิดว่ามาเช็คปีกค้างคาวก็ได้อันนี้ <laughs> เฮ้ยเหลือแค่อันเดียวเองเออเหลือแค่อันเดียวเองนะฮะอีกอันเดียวแล้วก็ไปบูชาได้แล้วนะฮะอันนี้เออนะฮะแม่งเอ้ยสภาพ <laughs> คนขี้หลงขี้ลืม มันขี้หลงขี้ลืมไม่พอมันมันไม่ได้สังเกตด้วยนะเนี่ยนะแม่งพกอาวุธอยู่เท่ๆแม่งเอ้ยบอกว่าลืมอาวุธทั้งที่แบบตัวเองพกอยู่แม่งเอ้ยให้ความรู้สึกเหมือนแบบว่าเหน็บแว่นไว้บนหัวแล้วก็บอกว่าแว่นหายไปไหนก็ไม่รู้อ่ะเออ คุณผู้ชมคิดว่าผมเคยไหมอย่างนั้นอะ <laughs> ทำไมมันมีขึ้นเตือนอะไรแปลกๆตลอดเลยวะเนี่ยไม่สามารถใช้ไอเทมนี้ได้ไม่สามารถใช้ไอเทมที่นี่ได้คืออะไรอะแล้วก็บางทีก็ขึ้นมาว่าช่องเก็บของเต็มทั้งที่แบบว่าช่องเก็บของผมมีเหลือมากเลยตอนเนี้ย เออหมายความว่าไงวะ โหโคตรเท่โอ้ยโอ้ โอ้โหอะไรวะเนี่ยโอ้โหแหล่งขุมทรัพย์ชัดๆเจอเล่เต็มเลยแต่ไม่เจอค้างคาวเลย <laughs> มาตามหาค้างคาวไม่เจอค้างคาวแค่ปีกค้างคาวอีกอันเดียวเนี่ยเพื่อนนะบอกเลยนะให้ไม่ได้เหรอเนี่ยจะได้เอาไปถวายให้เทพธิดาแล้วก็ได้จบๆอันเนี้ย <laughs> ทำไมแค่นี้ทำไมถึงไม่ให้เรากันฮะอันเนี้ยเนี่ยน้าผงน้าผีเนี่ยโอ้โหเจอประจำเลยมาทีมาสองตัวสามตัวโอ้โหแม่งเอ้ยขอค้างคาวมาแบบสามตัวบ้างไม่ได้หรอ แม่แล้วก็เดินช้าซะด้วยนะแล้วก็ขยันเดินมาหาแม่งเอ้ย <laughs> น่าสงสารจริงๆเฮ้ยเจอแล้วค้างคาวแล้วมันอยู่ตัวเดียวอย่างนั้นเหรอนี่ โอ้เอ้ยขอขอขอได้ไหมขอ เฮ้ยจุ๊บจุ๊บยังไงยังไงฮึฮึฮึนี่เน่ได้ไหม กูหวังปีกค้างคาวมันให้หินมา โอ้ยมีอีกตัวหนึ่งเว้ยยังมีอีกชิ้นขอชิ้นนี้ได้ไหมขอเลยนะอันนี้ขอเลย ขอจริง เฮ้ยอุ้ยได้แล้วได้แล้วมาแล้วว่าปีกค้างคาวชิ้นนี้นั้นจะทำให้ quest บูชาของเรานั้นสำเร็จลุล่วงไปอย่างง่ายดายเอาว่ะอย่างน้อย part นี้ก็มีอะไรวะเรียบร้อยชั้นที่สี่สิบได้ยังอุ้ยแล้วปลดล็อกแล้ว อุ้ย อุ้ยด่านอันสุดท้ายเป็นด่านธาตุไฟเหรอก็คือหมายถึงน้องยักษ์ไฟตัวนั้นปะ ได้อะไรอะจามู โอ้โหได้จามูมันสิบห้าขวดของเก่ายังไม่เคยใช้เลย <laughs> นี่อันนี้ปลดปล่อยน้องยักษ์ลมไหมนี่ลองคุยดูซิ มาแล้ว นี่ปลดปล่อยน้องยักษ์ลมแล้ว โอ้บรรลุอีกครานุชทำได้จารึกต้องคำสาปเจ้าได้ทำลายเป็นไทยกูควรเป็นสู่ด้านบนเราไปตรวจความ <laughs> โถลูกพูดไม่รู้เรื่องก็ขยันพูดซะด้วยนี้เออโอ้ยไหนดูดีน้องกลูที่ว่านี่หน้าตาเป็นยังไงอะ อ๋อน้องบินได้ โอ้น้องบินได้ด้วย โอ้บินไปแล้วบินไปไหนไม่รู้กลูหัวหน้าเผ่ากลูดีใจมากๆเลยอะดีใจจนกลูบินฉิวเลยแล้วน้องจะตกใจเราอีกไหมอันนี้ไง อุ้ยน้องไม่กลัวเราอีกแล้วนี่ใครอะหัวหน้าเผ่าใช่ปล่อยเจ้านุชนี้คนทำ โอ้น้องยิ้ม โอ้ขอบคุณนะนุชกลูฟิวฟ้าวได้เพราะนุช <laughs> แต่ว่าหัวหน้าเผ่าคนอื่นๆล่ะกล็อกและกงอยู่หมู่บ้านแล้วแค่สองคนเหรอกะกุมเนี่ยทำไมน้องกุมกุมไม่กล้าพูดถึงน้องยักษ์ไฟอ่ะนี่ไงแล้วไอ้ตรงดันยักษ์ไฟนี่เปิดแล้วนะเนี่ยอ้าวแล้วพี่ลมไปเลยเหรอพี่ลม เดี๋ยวก่อนอะไรเลย โอ้ยน้องกุมกุมไม่ให้เราไปอ่ะเนี้ยสู่ประตูเหมืองอัคคีนุชจักไปไหมเออเออใช่จะไปหารู้ไหมถึงเหตุแห่งศิลาภัยร้ายอัคคีอาจเป็นอะไรนะไฟไม่อันตรายไฟดีไฟทำอาหารอร่อยอร่อยได้น้องกุมน่าจะหมายถึงเออเขาเรียกไงนะน้องยักษ์ธาตุไฟอาจจะเป็นต้นเหตุในการผนึกเออน้องสามตัวนี้หรือเปล่าก็เลยไม่อยากให้ไปเงี้ยหรอไม่รู้เหมือนกันแต่ไฟเผาไหม้ไฟแสบร้อนอุ้ยน้องกงมา ถ้าน้องกงมาน้องก๊อกก็ต้องมานี่ไงมากันหมดเลยก๊อกกงไฟนั้นไม่อาจคาดเดาได้อะยักษ์สาสี่ตนเข้าเหมืองศิลาเพียงสามระวังไว้นุชต้องจดจำบางทีในประตูเหมืองอัคคีนุชอาจพบพานยักษ์สาอื่นๆแปลว่ามียักษ์อีกหรอถูกต้องมีตนอื่นอีกหวังต่อเทพธิดานั้นข้าทำว่าเจ้าไร้ภัยในประตูเหมืองอัคคีโอเคน้องน่าจะอวยพรเรานะครับนี้สู่หมู่บ้านเราไปกลูโกงก๊อกกุมกุม <laughs> ยักษ์สาผู้ถูกจองจำนะครับ quest อันนี้เคลียร์แล้วกลับบ้านก่อนนะฮะโอ้โหได้แร่ทองมาเยอะมากเดี๋ยวเอาของไปบูชากันนะครับวันนี้นะโอ้โหในที่สุด ดำเนินมาเกือบสามสิบ part กว่าจะทำอะไรแต่ละอย่างเป็นรูปเป็นร่างได้นี่คือแบบโอ้โหสุดยอดมากชายคนนี้อย่าเอาเยี่ยงอย่างนะฮะเรียบร้อยได้ระเบิดเวลสามมาอันนี้นี่ไง Mid Forest น่าจะได้แล้วนะครับวันนี้นะเวลขุดเหมืองเพิ่มนะฮะเป็นเวลแปดนะฮะวันนี้ตังมาหมื่นสามหมื่นสี่โอ้โหเกือบหมื่นห้า เฮ้ยนี่ไง Mid Forest เรามาแล้ว เออตรงนี้จริงด้วยนะฮะตรงโซนตรงนี้จริงด้วยเฮ้ยนี่อันนี้ตรงตรงนี้ตรงไหนอะ เส้นทางผ่านส่วนกลางของป่าได้เปิดออกแล้วโอ้โห มีใครให้มากกว่านี้ไหมฮะ <laughs> มีใครทะเลถลายมากกว่านี้ไหมฮะอันนี้โอเคครับผมเดี๋ยวผมขอพักไว้ตรงนี้ก่อนละกันนะครับเกม Coral Island นะผมใน part ที่ ยี่สิบเก้า นี้นะผมนะผมทำตารางกิจกรรมไว้นะผมในช่องชุมชนนะผมนะถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมคนไหนอยากรู้นะผมว่าผมจะลงเกมไหนเวลาไหนเกมอะไรวันไหนก็สามารถเข้าไปดูได้นะในหน้าชุมชนเลยนะผมนะผมโพสต์ไปแล้วนะถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมคนไหนอยากรู้นะผมนะก็สามารถเข้าไปดูได้นะผมนะโอเคผมยังไงก็ขอบคุณคนมากที่เข้ามารับชมกันจนจบนะผมนะไว้เจอกันใหม่นะโอกาสหน้าคลิปหน้าเกมหน้านะผมว่าจะเป็นเกมอะไรผมสวัสดีก็สวัสดีครับบ๊ายบายสวัสดีผม